เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพาดูอัลติสมือสองนะโซนพร้อมใช้พร้อมขายอย่างนี้นะครับหน้าใหม่มี S Sport มีนะ S Sport Option ด้วยนะครับมีสีขาวมีสีดำนะครับมี หนึ่งจุดแปด รุ่น V สีดำที่ยังไม่ติดจองอยู่ด้วยนะใครอยากได้นะครับอัลติสสักคันนะคลิปนี้ผมพาดูละเอียดนะครับให้ดูทุกคันนะครับที่น่าสนใจในสีดำแบบนี้ก็มีนะครับ อยากรู้ว่าเพชรยนต์นะครับโซนพร้อมขายมีอัลติสคันไหนน่าสนใจบ้างแล้วรวมถึงมีแคมรี่หน้าใหม่เข้ามาด้วยนะครับคลิปนี้พาดูนะเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับที่สนใจอัลติสมือสอง กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์นะฮะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมินบุรีครับคลังรถอัลติสมือสองคลังรถมือสองนะรวมๆกันมีมาสักสี่ร้อยอัลติสเนี่ยสี่สิบถึงห้าสิบนะครับแคมรี่ประมาณสักเกือบเกือบสิบคันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะมีรถทยอยเข้าใหม่เยอะเลยใครอยากได้แคมรี่โฉม new โฉมใหม่นะครับมีเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะรถจอดอยู่จอดอยู่ที่ฝ่าย service เป็นสีขาวมุกโฉม new ปีสิบเก้านะครับเป็นตัวหน้าใหม่เทียบกับปัจจุบันแล้วนะ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับสีขาวมุกเลขไมล์แค่แสนสองเดี๋ยวผมจะพาไปดูท้ายคลิปนะแต่ว่าต้นคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูโซนพร้อมขายกันก่อนโซนพวกนี้นะครับทุกคันนะครับ ใครมาซื้อสดจ่ายเงินกลางวันนะครับเราเอารถไปล้างเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับรับรถกลับได้เลยเพราะโซนเนี้ยจะเป็นรถที่พร้อมใช้แล้วทุกคันนะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับตรงนี้มีมันอยู่จอดอยู่เฉพาะอัลติสกับแคมรี่เนี่ยเรียงกันไปนะยาวๆแบบนี้นะครับ น่าจะเกือบเกือบหกสิบคันได้นะเดี๋ยวจะพาดูคันไหนนะน่าสนใจคันไหนที่เด็ดนะครับเดี๋ยวจะพามาบอกกันนะบอกราคาบอกเลขไมล์บอกอัตราการผ่อนทุกคันดูคลิปเดียวนะครับดูจบเหมือนมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยสำหรับโซนพร้อมขายขออนุญาตเริ่มต้นที่คันแรกนะครับ Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปีนะจะได้เป็นโฉม Minor Change นะเบาะจะเป็นสีน้ำตาลส้มแล้วนะครับปีสิบเจ็ดคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้เลยแปดสี่สองนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถหรูระดับผู้บริหารนะครับตอนออกป้ายแดง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น นะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนสัก เก้าพันห้าร้อย ตลอดสัญญานะครับยาวๆเจ็ดปีนะครับผ่อน เก้าพันห้าร้อย ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศใครอยากได้รถหรูระดับผู้บริหารราคาลงจากป้ายแดงนะหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะหกสิบเกือบเกือบเกือบเจ็ดสิบเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะเกือบเกือบล้านสี่นะครับเหลือแค่ห้าแสนกลางๆนะครับแบบนี้สวยและน่าสนใจมากๆนะครับใครสนใจรถหรูระดับผู้บริหารนะขับต้องบอกว่าขับแล้วนุ่มนวลนะครับภายในเนี่ยก็ความปลอดภัยดีเยี่ยมนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าม่านไฟฟ้าหลังมีให้ครบๆแนะนำคันนี้นะครับคันแรกดอกเบี้ยเริ่มต้นนะ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับมาดูคันที่สองบ้างคันที่สองนะเหมือนกับคันแรกเลยแต่เป็นใหม่กว่าหนึ่งปีนะครับปีสิบแปดคันนี้เลขไมล์แสนสี่ แคมรี่ปี สิบแปด นะครับ คันนี้ราคาจะขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้รถปี สิบแปด นะ สีดำสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์ก็ประมาณสักแสนสักแสนสี่นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเกินไปนะ พวกนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับ หมดสัญญานะปลดระวางนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะ เป็นร้านแมนเนเชนเนี่ยมันจะผลิตก็คือปี สิบเจ็ด ปลายปีถึง สิบแปด มาสักสักเดือน เจ็ด เดือน แปด นะครับ ก็จะไปได้เป็นแบบเนี้ยนะครับ เบาะเป็นออกน้ำตาลส้มนะครับ แล้วก็ภายในเป็นเคฟเป็น Kevlar นะ สี Kevlar ไม้ แล้วก็ มีในส่วนของคอนโซลที่เป็นสีดำแล้วนะครับ ใครไม่ชอบนะ สีสีเบจสีครีมนะครับ แบบพวกตัว ปี สิบหก นะ มาปี สิบเจ็ด นะครับ นี่มีม่านข้างแบบนี้นะครับ ม่านข้างเป็น manual นะครับ ม่านหลังตรงนี้เป็นไฟฟ้า แอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบ แอร์หลังมีให้ครบเลยนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนมาสักหมื่นหนึ่งอ่ะฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่งนะ ได้ขับแคมรี่หรูหราระดับผู้บริหารแบบนี้อ่ะมาดูคันที่สามบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คันที่สามผมแนะนำคันนี้เลยนะ ทะเบียนสวยนะครับ เคยติดจองมาสองรอบและหลุดจองนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ รอเจ้าของตัวจริง รอเนื้อคู่นะคันนี้นะครับ ตองเก้าแล้วก็สี่นะ เก้าเก้าเก้าสี่นะครับ แคมรี่ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะ ปี สิบเจ็ด นะครับ ปลายปีเบาะน้ำตาลส้มเหมือนกัน คันนี้เลขไมล์แค่แสนสองนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก เก้าพันห้าร้อย ตลอดสัญญานะครับ ใครสนใจนะ ผมให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ไม่ได้เอาคืนนะ ตองเก้าแล้วก็สี่นะ ทะเบียนสวยจัดแบบนี้อ่ะแล้วก็มาดูกันต่อนะครับ ใครอยากได้อัลติสกันบ้างนะ แคมรี่ให้ดูหอมปากหอมคอสามคันนะครับแต่เดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดูตัวหน้าใหม่สีขาวมุกสวยสวยจัดเลยอยู่ฝ่าย service นะครับ มาดูที่อัลติสกันบ้างนะครับ ใครอยากได้อัลติสนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ สเปคยอดนิยม หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ปี สิบเก้า แบบเนี้ย ตอนนี้มีไมล์หลักหมื่นนะ แค่สองคันนะครับ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นนะครับ ทะเบียน หนึ่งห้าสี่สอง นะ ใบ เก้าหมื่น นะ ที่มันเข้ามาสักสิบคันนะ เมื่อเมื่อมาสักต้นเดือนนะ ตอนนี้นะ มีแค่สองคันนะครับ เพราะว่าจริงๆทั้งสองคันเนี่ยติดจองทั้งคู่แล้วนะครับ แต่หลุดจองมาเพราะว่าต้องบอกตามตรงว่ามันก็มีจัดไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านนะครับ อ่าลูกค้าบางคนบอกอ่าประวัติโอเคอะไรเงี้ย ต่อไปอ้าวเคยมีติดคืนรถบ้างอะไรบ้างเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วมันก็เลย reject มานะครับ ประมาณนี้อ่ะแนะนำลูกค้านะบอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาทางลูกค้าด้วยนะ แล้วก็ไม่เสียความรู้สึกกันนะประมาณนี้อ่ะคันนี้ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปี สิบแปด ไมล์ เก้าหมื่น สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญานะ ทะเบียนนี้นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G สวยๆแบบนี้นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น เพชรยนต์ยังมีนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปี ห้า ปี สามจุดศูนย์เก้า หก ปี สามจุดเก้าเก้า เจ็ด ปี สี่จุดเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์นะได้ เพราะว่าต้องบอกว่า อัลติสเนี่ย เราขายประมาณเนี่ยสามปลายสี่ต้นนะครับ แต่ว่า ราคาจัดไฟแนนซ์มันได้ประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น นะ ฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับ มาดูคันต่อไปคันนี้ สามหกเก้าสอง สามหกเก้าสอง อ่ะคันนี้ราคาดีเลยนะครับ น่าจะเป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ อัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G นะ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้ราคาดีนะ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ติดไมล์นะ ไมล์มันจะเยอะสักนิดนึง ไมล์ที่ สองแสนหนึ่ง ใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์ได้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ได้รถหน่วยงานมันเช็คศูนย์ทุกหมื่นโลอ่ะ มันชัวร์อยู่แล้วนะครับ ป้ายแดงออกมา แปดหกเก้า นะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ rate นี้ผมยังมีสีดำไมล์แสนเก้าด้วยนะ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า เหมือนอันเนี้ยเลยนะ แต่คันนี้ไมล์สองแสนหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะ ไมล์สองแสนหนึ่งก็จริงนะ แต่ภายในมันสวยยังไงนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย นะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย นี่ครับ แต่ภายในโอเคเลยนะ ยังดูสะอาดสะอ้านนะครับ เราปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับ อ่ารถพวกนี้มันเข้าศูนย์ตลอดนะครับ การเปลี่ยน ถ่ายของเหลวนะ การเปลี่ยนพวกอะไหล่นะครับต่างๆเนี่ย มันดูแลโดยศูนย์นะครับ ต้องบอกเลยว่าไมล์มันติดเยอะแต่ผมมองว่ามันชัวร์กว่าพวกรถที่ไมล์เราตรวจสอบไม่ได้อีกนะครับ อันนี้มันเข้าศูนย์มัน maintenance ตามรอบทุกระยะหมื่นโลนะครับ สบายใจได้คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย ตลอดสัญญา มาดูหน้าใหม่กันบ้าง ใครอยากได้อัลติสหน้าใหม่นะครับ ตอนนี้ราคาของเราประมาณสัก สี่เก้าเก้า มี <coughs> ไมล์ประมาณแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งเนี่ยครับ ก็จะเป็นปี สิบเก้า บ้าง สิบเก้าจุดยี่สิบ บ้าง อย่างคันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์แสนห้า สี่เก้าเก้า นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย แล้วผมมีอีกคันนะครับ อยู่สาขาสอง คันนั้นปี สิบเก้า ไม่ได้จด ยี่สิบ แต่เป็น สิบเก้า ปลายปีนะครับ ผลิตประมาณสักตุลานะครับ ก็เดือน สิบ แล้วนะครับ สิบเก้า ปลายปี ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เองนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คันนั้น สี่เก้าเก้า เหมือนกันนะ สนใจ แอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง เดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมนะครับ คันนี้ก็นะครับตัวหน้าใหม่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะ ตัวตัวหน้าใหม่เนี่ยโครงสร้างจะเป็น ที เอ็น จี เอ แล้วนะครับ Airbag เจ็ด มีให้เหมือนกันนะครับ แต่ภายในนะจะดูดีกว่านะครับ ต้องบอกตามตรง เบาะเป็นแบบ Bucket Seat นะครับ บุนุ่มแบบนี้นะครับ Bucket Seat ก็คือเก้าอี้ใหญ่ๆ เหมือนเก้าอี้สปอร์ตนะครับ แล้วก็ได้เป็นเบาะที่แบบผิวสัมผัสเหมือนกับพวกแคมรี่นะครับ soft touch แล้วนะครับ ด้านหลังมีแอร์หลังนะ เป็นอัลติสรุ่นแรกนะที่มีแอร์หลังให้แล้วนะครับ แบบนี้ อ่ะสวยๆแบบนี้นะ ใครอยากได้ก็ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับ คันนี้ไมล์แสนห้านะ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ แต่ผมแนะนำถ้าเอาปีถ้าเอาคันเนี้ยไปเอาอีกคันหนึ่งนะที่ปี สิบเก้า ล้วนๆนะครับ แล้วก็ไมล์น้อยกว่าตั้ง สี่หมื่น โลราคาเท่ากันนะครับ จริงมันเป็นแค่ปีจดนะ คันนี้ผลิตเดือนพฤศจินะ คันนั้นผลิตเดือนตุลานิดหน่อย เล็กน้อยนะครับ มาดูคันต่อไป ใครอยากได้ Altis S Sport Option นะครับ อ่ะ ให้ trick ลูกค้านะ ให้เก็บความรู้นิดนึง S Sport เนี่ยจะมี สอง รุ่นนะครับ S Sport ธรรมดากับ S Sport Option แตกต่างกันแค่ สอง จุด เฮ้ย ขออภัยแตกต่างกัน สาม จุดนะครับ ก็คืออได้เบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะสำหรับ option แบบนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยมีจอ touch screen นะแบบนี้ แต่ถ้าจะเป็น S Sport ธรรมดานะ ไม่มีคำว่า option ข้างหลังเนี่ย จะไม่มี สาม ส่วนนี้นะครับ อ่า อันนี้ให้ trick ไว้ คันนี้นะครับเป็นปี สิบเจ็ด ปลายปีนะ ผลิตประมาณสักตุลาเหมือนกันนะครับ เดือน October นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ หนึ่งจุดแปด รุ่น S Sport Option นะครับ ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็ม เลขไมล์ประมาณแสนหกนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญา นี่นะครับ S Sport มีชุดแต่งให้นะครับ มีพวกไฟตัดหมอกนะครับ ล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วลายเท่ๆแบบนี้คันนี้ได้ยางรู้สึกจะปียี่สิบสองนะที่เมื่อวานรีวิวเดี่ยวไปนะแล้วภายในเดี๋ยวได้เป็นสีดำแล้วนะครับมี paddle shift ให้ push start นะครับเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางมีที่หนุนหลังต่างๆนี่เบาะเป็นบักเป็น bucket seat นะไม่เหมือนกับ หนึ่งจุดหก นะครับเบาะหนังไฟฟ้าสีดำกล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบเลยนะใครอยากได้นะครับสีดำนะไป หนึ่งจุดแปด นะตัว S Sport นี่มีตูดเป็ดนะครับนี่มีตูดเป็ดให้แล้วนะครับแล้วก็มีชุดแต่งทางด้านหลังนะสเกิร์ตห้า ห้าจุดสปอยเลอร์อีกหนึ่งจุดนะครับแบบเดิมเดิมโรงงานล้อแม็กสิบเจ็ดมีแค่รุ่น S กับ S Sport เท่านั้นนะครับ S S Sport S Sport Option นะครับสำหรับตัวล้อแม็กสิบเจ็ดนะครับลายเท่ๆแบบนี้นะได้ยางกูดเยียปียี่สิบสองนะครับยี่สิบสองปลายปีนะสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ดนะถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานนี้รีวิวเดี่ยวนะครับแล้วก็ใครอยากได้สเปค basic basic แบบนี้ อัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับมีทุกสีราคาเริ่มต้น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน อ่ะเดี๋ยวไล่เรียงราคานะครับไม่ประมาณสัก แสนแปดแสนเก้าเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยประมาณสามแปดเก้านะครับขึ้นไปจนถึงสอง สองแสนหนึ่งนะครับแล้วก็อ่ะก็จะมีปีสิบเก้าอ่ะที่ไมล์มันประมาณแสนแสนแปดพอดีอ่ะคันนั้นก็สามเก้าเก้า สามเก้าเก้าผ่อนหกผ่อน หกพันแปดร้อย นะครับแล้วก็อ่าสี่หนึ่ง สี่ศูนย์เก้าเนี่ยตรงเนี้ยมีหลายคันเลยเดี๋ยวผมพาดูน่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่าหกสี่ศูนย์สอง หกสี่ศูนย์สองคันนี้ไม่ใช่คันนี้จะเป็นไมล์แสนหนึ่งนะครับสี่หนึ่งเก้าคันนี้ฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ ฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง หนึ่งจุดหก รุ่น G นะสเปคแบบเนี้ยมีเยอะเลยนะไมล์น้อยไมล์น้อยสุดใน rate สี่หนึ่งเก้าก็หนึ่งแสนกับอีก สองพัน โลนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด บ้าง สิบแปดจุดสิบเก้า บ้างนะครับแล้วถ้าเป็นสีขาวราคาจะกระโดดมานิดนึงนะครับจะประมาณสี่สามเก้านะครับตอนนี้สีขาวก็มีไม่กี่คันแล้วนะสนใจก็ทักไลน์มาได้นะผ่อนประมาณสัก เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็คันนี้อ่ะที่บอกไปคันนี้อ่ะเนี่ยแหละสี่แสนกับอีก เก้าพัน นะครับเลขไมล์แสนสามอ่ะไมล์ประมาณแสนสองแสนสามเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับไมล์น้อยสุดใน rate สี่ศูนย์เก้าเนี่ยผ่อนจะ เจ็ดพัน บาทพอดีตลอดสัญญานะครับก็จะมีไมล์แสนสองด้วยนะสนใจเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ดูเพิ่มเติมนะ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะคันนี้ สองศูนย์เก้าสี่ มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับ ไมล์แสนสามหกพัน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันนะครับคันนี้ฟรีดาวผ่อน เจ็ดพัน บาทไมล์แสนสามหกพันนี่สวยๆเลยนะสะอาดสะอ้านนะครับน่าใช้ได้ push start นะครับพวกนี้เป็นรถหน่วยงานปลอดศูนย์นะเช็คระยะจากศูนย์ตลอดนะคันนี้ สี่หนึ่งสามสาม เดี๋ยวดูกัน สี่หนึ่งสามสาม คันนี้ สี่สามเก้าเหรอปีสิบเก้าไมล์แสนสามมันเป็นปีสิบเก้านะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำหรอกนะอ่ะ เราพูดตรงๆอย่างนี้นะคันไหนที่มันน่ามันน่าสนใจผมก็ให้ดูนะคันไหนมันมันดูแบบเอ่อมีคันที่น่าสนใจกว่าผมข้ามเลยนะครับคันนี้สี่สองสามหกขอดูราคาก่อน สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้าแล้วคันนี้รู้สึกราคาจะลดเหลือสี่ศูนย์เก้าแล้วนะไมล์ประมาณแสนสี่แสนห้านะครับ ขออนุญาตข้ามนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพาดูคันนี้กันดีกว่า เจ็ดศูนย์ อ่ะคันนี้เป็นปีสิบเก้า เป็นปีสิบเก้าไมล์แสนสองนะครับไมล์แสนสองสี่เก้าเก้านะสี่เก้าเก้า เจ็ดศูนย์ห้าสามราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะครับใครอยากได้หน้าใหม่นะไมล์ประมาณเนี้ยแสนหนึ่งแสนสองผมยังมีอีกนะ ผมมีไมล์แสนหนึ่งด้วยนะสนใจโทรศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม สี่มาดูคันนี้ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับสี่หนึ่งเก้าฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะสวยๆแบบนี้เลยนะมาดูสีดำกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวพาดูอัลติสสีดำแบบนี้ นี่ครับอัลติสสีดำคันนี้รู้สึกจะเป็น หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E แต่ว่ามีเบาะหนังให้แล้วนะคันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับวิ่งไกลๆก็อัตราเร่งดีกว่านะ อ่าใครอยากได้แบบ หนึ่งจุดแปด นะคันนี้ยังมีนะครับสีดำแล้วก็สีดำผมมี หนึ่งจุดแปด รุ่น V หลุดจองมานะครับคันนั้นปีสิบเก้านะ หนึ่งจุดแปด รุ่น V ท็อปสุดนะ V Navy นะคันนั้นกล้องถอยจอสกรีนนะ Navy นะครับม่านหลังเบาะพับได้นะภายในสีดำแอดิตอนนะครับมีให้ครบมี nanoe ด้วยนะ Paddle Shift Cruise Control ครบ คันนั้นจะสี่สี่เก้าปีสิบเก้านะสนใจก็ผ่อน เจ็ดพันหกร้อย นะทักไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม สี่ นะครับยังมีอีกหลายคันนะมีให้เลือกเยอะมากนะสำหรับ Altis มือสองนะที่บริษัทเพชรยนต์สนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับสามารถโทรหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาโฉบมาที่คันนี้คันนี้ไม้แสนอ่าคันนี้รีวิวไปแล้วนะครับอ่ะคันนี้กันบ้าง คันนี้ไม่เอานะค่าไม้เยอะนะครับ คันนี้ดีกว่า ไม้แสนหนึ่งอ่าไม้แสนหนึ่งนะครับฟรีดาวผ่อนประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวได้นะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสนใจคันไหนแบบไหนก็ทักไลน์หาผมได้นะครับ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง มาดูคันต่อไปนะแปดหนึ่งศูนย์ห้าคันนี้ไมล์ติดเยอะนิดนึงไมล์แสนแปดสีขาวปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับฟรีดาวผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญา สี่แสนอีกเก้าพัน ขออภัย สี่แสนอีกเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญานะครับสนใจก็ทักไลน์มาได้นี่ผมเอารถเข้าใหม่มาจอดตรงนี้นะครับเผื่อพี่ๆสนใจกันนะครับเป็น Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G สีเทาดำที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเทาดำตอนนี้มีสองคันนะปี สิบแปดจุดสิบเก้า ไมล์แสนสองคันนี้ก็ปีสิบเก้าแท้ๆเลยไมล์แสนสองเหมือนกันนะเจ็ดเจ็ดหกศูนย์คันนี้เซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะสีเทาดำนะครับนานๆมาทีแบบนี้ปีสิบเก้านะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง ตลอดสัญญานะครับใครสนใจนะก็สามารถโทรหาผมได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม สี่ มาดูภายในกัน นี่ภายในนะเข้ามาใหม่ดิบๆเดิมๆดิบๆเดิมๆไมล์แสนสองเก้าพัน นะครับสนใจก็ทักไลน์นะ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับก็โอเคแหละคันนี้นะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับประวัติศูนย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หาสนใจโทรทักได้เลยนะสำหรับคันนี้ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแคมรี่ข้างหลังกันดีกว่า มาครับมาต่อที่ฝ่าย service ฝ่ายช่างนะครับมีแคมรี่สองคันสามคันเนาะสองคันแล้วก็มีอัลติสหน้าใหม่นะครับแล้วก็คันนี้คันนี้ลูกค้าผมจองมาแล้วจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทนะไมล์ประมาณสักแสนสี่นะครับปีสิบแปดนะครับอัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G สีขาวลูกค้าผมจองแล้วต้องขอบคุณพี่ออยมากนะครับจองมานะครับคลิป run ไปยังไม่ทันจบเลยนะพี่ออยโทรมาจองแล้วคันนี้นะครับอ่ะแล้วก็คันนี้นะครับพี่จะพาพี่ๆมาดูกัน Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G ปีสิบเก้านะครับคันนี้เข้ามาใหม่เลยสีขาวมุกเลขไมล์แสนสองนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดหกเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับได้สีขาวมุกนะเซ็นเซอร์มีให้ครบนะครับตัวหน้าใหม่ นะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะป้ายแดงออกมาล้านสี่กว่าๆนะตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะรถปีสิบเก้านะรถประมาณสักสี่ปีเบาะไฟฟ้าคู่หน้าจอ touch screen กล้องถอย cruise control paddle shift นะครับมีให้ครบนะครับแอร์หลังมีให้ม่านไฟฟ้าหลังมีให้ครบเลยนะใครสนใจนะแคมรี่แบบนี้นะครับ สีขาวมุกนานๆมาทีนะผมแทบจะไม่เห็นเลยนะสีขาวมุกนะครับรู้สึกว่าอยู่มาเนี่ยเพิ่งเห็นคันที่สองนะครับเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นคันที่สองคันแรกเป็นไฮบริดนะคันนี้เป็นแบบเบนซินล้วนนะครับแล้วก็มีคันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะสีบรอนซ์เงินรู้สึกคันนี้จะประมาณสักเจ็ดห้าเก้าเปล่านะครับประมาณสักเจ็ดห้าเก้านะครับเจ็ดห้าเก้าก็ผ่อนมาสัก หมื่นสองพัน กว่านะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินปีสิบแปดปลายปีจดสิบเก้านะครับสนใจคันไหนรุ่นไหนทักไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง มาคันนี้ หกเจ็ดเก้าสองเฮ้ยคันนี้สวย สี่เก้าเก้านะไมล์แสนห้านะครับมีมีจอ Android นะครับมีจอ Android มีกล้องถอยนะครับจอทัชสกรีนเบาะเป็นสีดำแล้วนะอ่ะคันนี้เป็นปียี่สิบนะครับปียี่สิบราคาสี่เก้าเก้าเฮ้ยบอกเลยคันนี้คุ้มนะครับไมล์แสนห้ามาเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นี่ภายในนะนี่ประวัติศูนย์ครบครบนะครับเจอใบประวัติศูนย์อยู่นะครับแล้วก็นี่ได้เป็นเบาะ bucket seat สีดำๆแบบนี้นะครับผิวสัมผัสนุ่มๆนะครับแอร์ดิจิตอลมีให้แล้วนะแอร์หลังมีนะอัลติสโฉมแรกที่มีแอร์หลังนะครับเบาะเป็นสีดำภายในเป็นสีดำใครอยากได้นะคันนี้สี่เก้าเก้าผ่อน แปดพันห้าร้อย นะครับเซ็นเซอร์นี่เยอะเยอะจัดนะครับข้างหลังสี่ข้างหน้าสองนะแล้วก็มีกล้องถอยจอ touch screen ให้ครบนะสนใจคันนี้โทรหาผม ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ add ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับเดี๋ยวดูแลให้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศนะดอกเบี้ยเดี๋ยวหาถูกที่สุดให้นะตามสเปคอาชีพตามสเปคเครดิตของลูกค้านะครับอ่ะก่อนจากกันนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ